น้ำมันเครื่อง Shell Helix HX8 นะครับ 5W30 ครับ นี่เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ครับ Fully Synthetic Motor Oil น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับจาก Shell Helix มาดูกันครับ จะเติมของเครื่องรถยนต์ รีโวนะครับ นี่ เปลี่ยนมุมไปเรื่อยเปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมไปเรื่อย
เห็นไหม โอเค พอ วันนี้นะครับ ช่างอีคิวกับคนที คู่หูดูโอครับ จะมาทำการ เช็คนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องของ ไฮลักซ์รีโวหลังจากที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เสร็จเมื่อสักครู่นี้ครับ ครับเป็นยังไงบ้าง
ดีครับ
อยู่ขีดไหนตอนนี้
ขีดสองครับ
ขีดที่2ข้างบนนะ
ครับ
โอเค ใส่เข้าไปที่เดิมครับ
เข้าไป
แล้วก็ทำการ ปิด ฝาปิด โอเคครับ เยี่ยมยอด ผลิตภัณฑ์วันนี้ครับ Shell Helix HX8 ครับ 10 เอ้ย 5W30 ครับ ครับตัวนี้ครับ กับ Toyota Revo สวัสดีครับ